ครับก็สวัสดีนานาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีเหยื่อเพิ่มเติม นี่เลย จากค่าย เค ที เหมือนเดิมนะครับนี่เลยเหยื่อจากค่าย เค ที ตัวนี้น่าจะเป็น กบสายหรือกบโดดไม่รู้นะผมไม่แน่ใจต้องลองก่อน ตัวนี้เป็นกบคิวครับ action เป็นยังไงก็ไม่รู้ผมไม่เคยใช้ <laughs> เดี๋ยวต้องไปลองครับ ก็เพิ่มเติมมาอีกสองรุ่นนะครับผมจากค่าย เค ที เป็นงานกบคิว งานไม้นะครับผม นี่เลยสวยงามมากจากค่าย เค ที นะครับส่ง มาให้เทสนะครับผมถ้าใครสนใจก็ ติดต่อสอบถาม เจ้าของเหยื่อได้เลยครับ ไม่แพงครับผมเป็นงานไม้ ราคาไม่เกินสองร้อยโอเคมากเลยครับงานสวยมากงาน handmade นี่เลย สวยๆเลยครับ โอเคครับขอบคุณครับ